สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็ให้เข้าอยู่เนาะงวดก่อนตัวเลขน้อยมากนะเข้าแต่เบิ้ลนะพี่น้อง มาน้อยเฉพาะกิจนะคะสองสองก็เลยไม่ได้สรุปให้ดูเนาะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีหก ห้า สาม สอง หนึ่ง เก้านะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ สาม กับ หนึ่งนะคะ เด่นสามนะคะก็จะมี สาม ศูนย์ สาม เจ็ด สามหกนะคะ สามหกตามสามเก้าเนาะ จับคู่ได้นะทุกคนนะเผื่อใครชอบนะคะสามหนึ่งเนาะ สำหรับเด่นหนึ่งนะคะก็จะมี หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า แล้วก็หนึ่ง เก้านะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะมี เก้า ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้านะคะ กันเบิ้ลนะคะก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ เก้า เก้า นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะคะ สาม หก หก เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หก ห้า ห้า หก นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า